สวัสดีค่ะเจอกับช่องคุณ pink Japan นะคะ ตอนนี้ก็จะไปทานอาหารจีนกันค่ะ ไปกันค่ะ ใกล้บ้านค่ะ เดินลัดเลาะข้างหลังบ้านนะคะ ไปกันค่ะ ซอยหลังบ้านนะคะ จะไปโผล่ที่ถนนใหญ่ค่ะ ไปกินอาหารจีนกันเด้อค่ะ ไปกินข้าวแลงกันค่ะ มาถึงถนนใหญ่แล้วค่ะ เดินนิดนึงก็ถึงแล้วนะคะ นี่คือมหาลัยค่ะ ไปกันค่ะ ไปกันค่ะ บริเวณบ้านคุณพิงก็สะดวกสบายมากเลยค่ะ ทุกๆคนมีสะดวกซื้อมีโรงแรมมี โอ้เยอะแยะ สะดวกสบายมากเลยค่ะ แต่ตอนนี้เราหิวมาก จะไปทานอาหารกันไปกินข้าวกันค่ะ ไปกันค่ะ ใกล้ถึงแล้วค่ะ ใกล้บ้านมากเลย ถึงแล้วค่ะกลับไปทางไหนกันนะคะ เรานั่งเคาน์เตอร์ค่ะนี่นั่งเคาน์เตอร์ร้านนี้ค่ะเดี๋ยวก่อน ไปข้างในกันค่ะ มีสองชั้นนะคะ
はい、どうぞ。
ใช่ เจ
セット。
เสร็จเนาะ
食べ物は何でもいいか。
ไป
セット2つで、クラゲ、油淋鶏、串カツ、酢豚です。
はい。
ไป
クラゲ、油淋鶏、串カツ、酢豚。
มาอีกหนึ่งเมนูแล้วค่ะ แมงกะพรุนนะคะ โอ้ไปอีกแล้วค่ะ มากันค่ะมากินกันมากินกันค่ะ แมงกะพรุนค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ลองต่อค่ะ เหมือนไก่ทอดสามกรอบบ้านเราค่ะ อร่อยมาก มาอีกหนึ่งเมนูแล้วค่ะ กินกันค่ะกินกันค่ะ ช่วงตรงนี้แล้วนะคะทุกคน เอาค่ะค่ะมากินกันด้วยค่ะเด้อ ใส่พริกไปด้วยค่ะ อร่อยมากค่ะร้อนมาก หมูค่ะ หมูชุบแป้งทอด แล้วซอสของ เขานะคะอร่อยมากเลย แล้วก็มีพริก ที่แบบโรยค่ะ ทอด ร้อนมากค่ะ
エビの甘酢できます。
ต่อค่ะ บ้านเราก็เรียก เปรี้ยวผัดเปรี้ยวหวานค่ะแต่นี่ทำด้วยไก่นะ ร้อนหรือเปล่าไม่ทราบค่ะ อร่อยมากค่ะ มาอีกหนึ่งเมนูแล้วค่ะเอบิชิลีค่ะ กุ้งผัดพริก สีแดงค่ะมากินกันนะคะ ร้านนี้เชฟเยอะมากเลยค่ะลูกค้าก็เริ่มเข้ามาแล้วค่ะเพราะว่า เปิด5 โมงเย็นนะคะ มาค่ะมาจ้วงกันแล้วค่ะ
よろしくお願いします。
身長差が。
かわいそうやろ。
リヒトそっからなし。
ใส่พริกเพิ่มนะคะ
いや、来るやろ。準備してるやろ。
โอเคมาเด้อค่ะมากินกันค่ะ เอบิชิลี มาค่ะเอบิชิลี กำลังจ้วงอยู่นะคะเพราะร้อนค่ะร้อน อืม
いらっしゃい。
แซ่บค่ะอร่อยมากค่ะ
カウンター奥へ。いらっしゃい。
はい、2人、カウンター奥。
มาอีกหนึ่งเมนูแล้วค่ะสลัดอุด้ง อิ่มอร่อยกันเรียบร้อยแล้วนะคะก็มาแวะริกาเมาน์เทนค่ะ มา ขอลังนะคะกล่องค่ะไปใส่ กระป๋องที่เราดื่มเพื่อไปเป็นรีไซเคิลค่ะ ไปกันข้างในนะคะเป็นร้านขายเหล้าค่ะทุกๆคน คุณพิงก็จะมาซื้อลืมตะกร้าค่ะ โอเค ถอยมาเอาตะกร้าค่ะ ร้านขายเหล้าใกล้บ้านค่ะ มาขอลังเขา500 มิลลิลิตรนะคะ ค่ะ ค่ะทุกๆคนอิ่มอร่อยมากเลยค่ะร้านอาหารจีนใกล้บ้านนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องคุณพิงเจแปนด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ